คุณคิดว่าการยิ้มของใครบางคนจะซ่อนความลับได้หรือไม่ บ้านหลังหรูกลิ่นไม้ขัดเงาและรอยยิ้มของน้องสะใภ้ทุกอย่างดูปกติแต่สิ่งหนึ่งที่เธอยื่นให้ฉันทำให้หัวใจฉันหยุดเต้น และความลับทั้งชีวิตของครอบครัวถูกเปิดออกคุณจะกล้าพบกับสิ่งที่ฉันถืออยู่ในมือหรือไม่อย่ากระพริบตาเพราะความจริงกำลังรอคุณอยู่ในเรื่องนี้ น้องสะใภ้ท้องครอบครัวสามีบังคับให้ฉันเลี้ยงดูแถมซื้อบ้านหรูให้เธอยิ้มแล้วทำบางสิ่งที่ทุกคนช็อกบ้านหลังใหม่มีกลิ่นไม้ขัดเงาแสงโคมระย้าสะท้อนพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบฉันยืนอยู่กลางห้องนั่งเล่นมือสั่นจากคำสั่งของครอบครัวสามีเสียงผู้ใหญ่พูดพร้อมกันคำว่าหน้าที่ดังทับหัวใจคำว่าต้องเลี้ยงดูแทงลึกถึงซี่โครงฉันกลืนลมหายใจที่ขมน้องสะใภ้นั่งบนโซฟากำมะหยี่ท้องที่เริ่มนูนกดทับชุดสีครีมเธอยิ้มบางดวงตาเป็นประกายแปลกเอกสารโฉนดถูกวางบนโต๊ะกระดาษกรอบดังเบาบ้านหรูหลังนี้ถูกซื้อเพื่อเธอฉันได้ยินเสียงนาฬิกาเดิน ติ๊ก ติ๊กเหมือนหัวใจถูกบีบเหงื่อซึมที่หลังคออากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศแต่ฝ่ามือฉันร้อนเหมือนจับถ่านไฟทุกสายตามองฉันคาดหวังกดดันไม่มีที่ให้ถอยน้องสะใภ้ลุกขึ้นช้ารองเท้าส้นเตี้ยสัมผัสพื้นดังแผ่วกลิ่นน้ำหอมหวานจัดลอยมาทำให้ฉันเวียนหัวเธอเดินเข้ามาใกล้ยิ้มกว้างขึ้นมือหนึ่งลูบท้องอีกมือซ่อนอยู่ด้านหลังเสียงหายใจของทุกคนเงียบลงห้องทั้งห้องเหมือนหยุดฉันได้ยินเสียงเลือดในหูเธอหยุดตรงหน้าดวงตาจ้องฉันไม่กระพริบรอยยิ้มแข็งค้างเหมือนหน้ากากมือที่ซ่อนอยู่ถูกยื่นออกมาของบางอย่างเย็นจัดแตะฝ่ามือฉันผิวโลหะกระทบผิวหนังทำให้สะดุ้งเสียงกรีดเบาเกิดขึ้นในอากาศไม่ใช่เสียงร้องแต่เป็นเสียงลมหายใจที่ขาดห้วงฉันก้มมองสิ่งนั้นแสงไฟสะท้อนคมแหลมความหนาวแล่นขึ้นแขนไปถึงต้นคอน้องสะใภ้ยังยิ้มครอบครัวสามีอ้าปากค้างบ้านหรูเงียบสนิทหัวใจฉันเต้นแรงความจริงกำลังเปิดเผยและมือของฉันยังถือสิ่งนั้นแน่นฉันยืนนิ่งร่างกายแข็งทื่อหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะความสับสนพรากคำพูดจากปากน้องสะใภ้เอียงศีรษะดวงตาเป็นประกายเย็นชารอยยิ้มของเธอกลายเป็นอะไรบางอย่างไม่ใช่รอยยิ้มของผู้หญิงกำลังตั้งครรภ์นี่คือสิ่งที่ฉันอยากให้เธอเก็บไว้น้ำเสียงนุ่มแต่เต็มไปด้วยความลึกลับมือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่วางของเย็นนั้นลงในมือฉันฉันมองไม่ชัดว่าเป็นอะไร โลหะเย็นจับแน่นแต่รูปทรงประหลาดจนฉันไม่กล้าขยับกลิ่นบางอย่างคลุ้งขึ้นในอากาศคละเคล้ากับกลิ่นน้ำหอมหวานของเธอทุกคนในห้องนิ่งไม่มีเสียงใดนอกจากเสียงหัวใจฉันเองแต่แล้วเสียงบางอย่างดังขึ้นเหมือนคลื่นสั่นสะเทือนจากข้างในวัตถุที่ฉันถือฉันรู้สึกถึงแรงสั่นเบาๆมือของฉันสั่นตามไปด้วยพยายามวางวัตถุนั้นลงแต่แขนเหมือนถูกล็อกร่างกายไม่ฟังคำสั่งน้องสะใภ้ก้าวถอยหลังรอยยิ้มยังคงไม่ลดแต่สายตากลับคมกริบเหมือนอ่านทุกความคิดในหัวฉันครอบครัวสามีเริ่มกระซิบกันเสียงต่ำและตื่นตระหนกแต่ฉันไม่ได้ยินเพราะสมาธิทั้งหมดจมอยู่กับวัตถุเย็นตรงฝ่ามืออยู่ดีๆวัตถุขยับเบาแต่ชัดเจนเหมือนมันมีชีวิตหรือมีพลังบางอย่างอยู่ข้างในฉันสะดุ้งร่างกายสั่นสะท้านแต่ไม่สามารถปล่อยมือออกความกลัวแผ่ซ่านทั่วตัวเหงื่อเย็นซึมตามแนวสันหลังน้องสะใภ้พูดอีกครั้งเธอจะเป็นผู้ถือกุญแจคำพูดเรียบง่ายแต่ฉันรู้สึกถึงความหนักอึ้งทุกสายตาจ้องฉันเหมือนรอคำตอบฉันกลืนน้ำลายพยายามขยับปากแต่เสียงไม่ออกความเงียบเข้มข้นเหมือนผ้าม่านหนากั้นทุกอย่างรอบตัววัตถุในมือฉันสั่นแรงขึ้นแสงสะท้อนจากไฟระย้าเป็นประกายสลัวฉันเห็นเงาสะท้อนในพื้นหินแต่ไม่ใช่เงาของตัวเองเป็นเงาที่บิดเบี้ยวเหมือนมีใครอยู่ในนั้นฉันตัดสินใจมองหน้าเธอน้องสะใภ้ยังยืนยิ้มสายตาของเธอเป็นปริศนาความสงบปลอมๆซ่อนความร้ายกาจความคิดแล่นวูบนี่ไม่ใช่เรื่องปกติฉันกำลังถูกดึงเข้าสู่เกมที่ฉันไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ฉันรู้สึกถึงแรงดึงเหมือนวัตถุเรียกฉันหัวใจเต้นรัวสมองเต็มไปด้วยคำถามแต่ก่อนที่ฉันจะทันตั้งตัวน้องสะใภ้ทำสิ่งหนึ่งทำให้ทุกคนในห้องถึงกับตัวแข็งสายตาฉันเบิกกว้างลมหายใจหยุดชั่วขณะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปเปลี่ยนทุกสิ่งทำให้ฉันรู้ว่าบ้านหลังหรูนี้ไม่ได้ถูกสร้างเพื่อความสุขเพียงอย่างเดียวและฉันเพิ่งเริ่มเข้าใจบทบาทที่แท้จริงของวัตถุเย็นตรงฝ่ามือฉันฉันยังคงยืนตัวแข็งมือกำวัตถุเย็นแน่นความหนาวแผ่จากฝ่ามือขึ้นถึงข้อศอกเหมือนพลังบางอย่างแผ่ซ่านผ่านเส้นเลือดน้องสะใภ้ก้าวเข้าใกล้ทุกย่างก้าวเงียบสนิทแต่ทำให้หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นเป็นเท่าตัวเธอยิ้มบางแต่แววตาเย็นเยียบเหมือนซ่อนความลับที่ฉันไม่ควรรู้อย่าเพิ่งตกใจน้ำเสียงเธอนุ่มนวลแต่มีอำนาจสิ่งนี้สำคัญกับครอบครัวของเราฉันพยายามขยับมือแต่วัตถุกลับแน่นขึ้นเหมือนมันรู้สึกถึงความลังเลของฉันแรงดึงดันบางอย่างทำให้ฉันต้องก้าวเข้าไปใกล้โดยไม่รู้ตัวครอบครัวสามีนั่งนิ่งเหมือนกลัวจะรบกวนบางสิ่งสายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเครียดแต่ฉันไม่สนใจใคร ทั้งหมดอยู่ที่วัตถุในมือฉัน ทันใดนั้น วัตถุส่งเสียงเบาๆ เสียงคล้ายโลหะเสียดสีกัน แต่มีจังหวะเหมือนหัวใจเต้น ฉันสะดุ้ง ความหนาวผสมความกลัวเข้ากันจนแทบหายใจไม่ออก น้องสะใภ้ยกมือขึ้น วัตถุในมือฉันสั่นแรงขึ้น เธอยิ้มอย่างพอใจ ตอนนี้เธอคือผู้ถือความลับ น้ำเสียงของเธอชัดเจน เหมือนประกาศชัยชนะ ฉันกลืนน้ำลาย แต่เหมือนกลืนไม่ลง สมองว่างเปล่า ทุกอย่างรอบตัวหมุนวน เสียงนาฬิกาตีชัดขึ้น ติ๊กติ๊กติ๊ก แต่ทำไมฟังดูเหมือนหัวใจฉันเต้นไม่ตรงจังหวะ เธอค่อยๆก้าวถอยหลัง สายตาไม่ละจากฉัน หากเธอรักษาไว้ถูกต้องทุกอย่างจะสงบ คำพูดของเธอมีน้ำหนัก เหมือนเป็นคำเตือนและคำท้าทายในเวลาเดียวกัน มือฉันยังสั่น วัตถุเย็นจับแน่น เหมือนมันมีชีวิต ฉันพยายามมองใกล้ๆ แต่รูปทรงคล้ายสัญลักษณ์โบราณ และเหมือนมีเส้นรอยแกะสลักเล็กๆที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน อากาศรอบตัวเหมือนหนืด ทุกลมหายใจเป็นฝุ่นผง กลิ่นน้ำหอมหวานปนกับกลิ่นโลหะ ทำให้ฉันเวียนหัว ทันใดนั้น น้องสะใภ้เงยหน้ามองเพดาน มือข้างหนึ่งยกขึ้นสูง เหมือนสั่งการบางอย่าง และฉันก็รู้สึกถึงแรงดึงอีกครั้ง วัตถุในมือฉันสั่นรุนแรง แสงบางอย่างสะท้อนออกมา สว่างวาบเหมือนไฟจราจร ฉันรู้ตัวว่า นี่ไม่ใช่แค่ของธรรมดา นี่คือสิ่งที่ซ่อนพลัง พลังที่สามารถเปลี่ยนชีวิต หรือทำลายทุกอย่างรอบตัว และก่อนที่ฉันจะทันตั้งตัว น้องสะใภ้พูดอีกครั้ง เสียงเธอเรียบนิ่งแต่แฝงความคุกคาม ครอบครัวเราวางใจในตัวเธอแล้ว ฉันรู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนทั้งโลกบีบมาที่ฉัน หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เหงื่อเย็นซึมตามแนวกระดูกสันหลัง ฉันต้องตัดสินใจแล้ว มือฉันยังถือวัตถุแน่น แต่สมองเริ่มชัดเจน ความลับของบ้านหลังนี้ ไม่ได้อยู่ที่ห้องหรูหรือของใช้ มันอยู่ในสิ่งที่ฉันถืออยู่ และน้องสะใภ้เป็นกุญแจที่เปิดมัน แต่ความจริงที่ฉันเพิ่งรับรู้ มันช่างน่ากลัวเกินกว่าที่ใจจะรับไหว ฉันยืนตัวแข็งอยู่กลางห้อง มือยังคงจับวัตถุเย็นแน่น รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่ลอดเข้ากระดูก เหมือนมีชีวิตซ่อนอยู่ข้างใน น้องสะใภ้ก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเธอเต็มไปด้วยความสุขปนลึกลับ รอยยิ้มของเธอเย็นชา แต่กลับทำให้หัวใจฉันเต้นแรงยิ่งขึ้น อย่ากลัวไปเลย เธอกล่าวเสียงนุ่ม แต่เธอต้องเข้าใจความรับผิดชอบของเธอ ฉันเงยหน้ามองรอบตัว บ้านหลังใหญ่เงียบสงัด ทุกอย่างดูหรูหรา แต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความกดดัน แสงไฟจากโคมระย้าส่องลงบนโต๊ะหิน ทำให้วัตถุที่ฉันถือดูเหมือนกำลังเปล่งประกาย ทันใดนั้น เสียงดังเบาๆจากวัตถุ เหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวข้างใน ทำให้ฉันสะดุ้ง หัวใจแทบหยุดเต้น เหงื่อเย็นซึมตามแนวสันหลัง น้องสะใภ้ยกมือข้างหนึ่ง ชี้ไปที่วัตถุ นี่คือสิ่งที่ครอบครัวเราสืบทอดมา และเธอคือคนที่ถูกเลือก น้ำเสียงเรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น เหมือนคำสั่งที่ไม่อาจปฏิเสธ ฉันพยายามขยับปาก แต่ไม่สามารถพูดอะไรออกมา สมองเต็มไปด้วยความสับสน และความกลัวที่แผ่ซ่านทุกอนูร่างกาย วัตถุในมือสั่นแรงขึ้น เหมือนมันตื่นขึ้น แสงสีเงินสะท้อนออกมาเป็นริ้วเล็กๆ ฉันเห็นเงาแปลกประหลาดบนพื้น ไม่ใช่เงาของตัวฉัน แต่เป็นเงาที่บิดเบี้ยว เหมือนมีใครสอดส่องจากอีกโลก ครอบครัวสามีเริ่มกระซิบกันเบาๆ แต่ฉันไม่ได้ยิน เพราะความสนใจทั้งหมดถูกดึงไปที่วัตถุ มันเย็นจัดและหนักแน่น เหมือนบีบมือฉันไว้ไม่ให้ปล่อย น้องสะใภ้ค่อยๆเดินรอบฉัน รอยยิ้มของเธอไม่เคยลด แต่สายตาเย็นเยียบ เหมือนอ่านทุกความคิดในหัวฉัน เธอต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเธอ คำพูดของเธอเหมือนคำสาป ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดัน เหมือนวัตถุกำลังเรียกให้ฉันทำบางอย่าง บางสิ่งที่ฉันยังไม่รู้ว่าคืออะไร ฉันกลืนน้ำลาย พยายามสงบใจ แต่หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก เหงื่อเย็นไหลตามแนวกระดูกสันหลัง และฉันรู้แล้วว่า ไม่มีทางถอยหลังได้อีก ทันใดนั้น วัตถุปล่อยแสงสว่างออกมาอย่างแรง ทำให้ทุกอย่างรอบตัวพร่าเลือน เสียงเบาๆก้องอยู่ในหัว เหมือนเป็นเสียงกระซิบจากอดีต หรืออาจเป็นเสียงจากอนาคต น้องสะใภ้ยิ้มกว้าง ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วใช่ไหม น้ำเสียงเธอเป็นคำถาม แต่เต็มไปด้วยความท้าทาย ฉันมองวัตถุในมือ สัมผัสถึงพลังที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน รู้สึกถึงความรับผิดชอบ และความกลัวที่ผสมปนเปกันจนแทบคลั่ง ฉันรู้ว่าชีวิตของฉัน จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บ้านหลังหรู ครอบครัวสามี น้องสะใภ้ ทุกอย่างล้วนเกี่ยวข้องกับวัตถุนี้ และฉันคือผู้ถูกเลือกให้ถือชะตากรรมทั้งหมด หัวใจเต้นแรง มือสั่น แต่ฉันไม่สามารถปล่อยวัตถุ เพราะทันทีที่ปล่อยทุกอย่างอาจพังทลาย และความลับของครอบครัวนี้ จะถูกเปิดเผยต่อโลก ฉันหายใจลึก ตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อไป แต่แล้ว น้องสะใภ้ก้าวเข้ามาใกล้ และยื่นมืออีกครั้ง เหมือนมีบางสิ่งที่เธอต้องการให้ฉันเห็น หรือรับรู้ ฉันรู้แล้วว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป จะเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล และไม่มีใคร ช่วยฉันได้ น้องสะใภ้ยื่นมือเข้ามาใกล้ นิ้วของเธอเย็นเฉียบ แต่หลังมือฉันเพียงเสี้ยววินาที ความหนาวแล่นวาบขึ้นถึงต้นแขน วัตถุในมือฉันสั่นแรงขึ้นทันที เหมือนตอบสนองต่อสัมผัสของเธอ เสียงโลหะเสียดกันดังแผ่ว แต่กรีดเข้าในหัว ฉันสูดลมหายใจ อากาศรอบตัวหนักอึ้ง เหมือนถูกกดด้วยผ้าหนา กลิ่นไม้ขัดเงาผสมกลิ่นโลหะคาวจาง น้องสะใภ้โน้มตัวเข้ามาใกล้หูฉัน เสียงกระซิบต่ำ แทบไม่เป็นคำ แต่ทุกพยางค์ชัดเจนในหัว เด็กคนนี้ไม่ใช่ของใครในบ้านนี้ หัวใจฉันกระตุก เลือดเหมือนหยุดไหล มือกำวัตถุแน่นจนเจ็บ แต่ไม่กล้าถาม เธอถอยออกไปช้าๆ ลูบท้องตัวเอง รอยยิ้มยังอยู่ แต่สายตากลับว่างเปล่า ครอบครัวสามียังคงนั่งนิ่ง เหมือนไม่ได้ยิน หรือเลือกไม่ฟัง ความเงียบหนาที่ปิดปากทุกคน วัตถุในมือฉันร้อนวูบหนึ่ง แล้วกลับเย็นจัดกว่าเดิม เหมือนเตือน เหมือนเร่งเรา ฉันมองมันอีกครั้ง เส้นแกะสลักเริ่มชัด ไม่ใช่ลวดลาย แต่เป็นตัวอักษรเล็กๆ ที่ฉันอ่านออกอย่างประหลาด หัวใจเต้นแรงขึ้น เพราะฉันไม่เคยเรียน แต่กลับเข้าใจความหมาย เหมือนมันฝังอยู่ในตัวฉันมาตลอด น้องสะใภ้หัวเราะเบา เสียงหัวเราะแห้ง ไม่เหมือนความสุข แต่เหมือนคนปลดภาระ เธอรู้แล้วสินะ เธอพูด น้ำเสียงโล่ง เหมือนรอวันนี้มานาน ฉันพยักหน้าเล็กน้อย ทั้งที่ยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ร่างกายตอบสนองแทนสมอง หัวใจเต้นตามจังหวะของวัตถุ ทันใดนั้น ไฟในห้องกระพริบ แสงระย้าสั่นไหว เงาบนผนังบิดเบี้ยว เหมือนมีใครยืนซ้อนอยู่ ฉันรู้สึกถึงแรงกดที่หลัง เหมือนมีมือมองไม่เห็นดันฉันไปข้างหน้า ขาแทบไม่ขยับ แต่ร่างกายกลับก้าวเอง น้องสะใภ้ถอยหลัง เปิดทาง สายตาของเธอจับจ้องวัตถุในมือฉัน ไม่ใช่ฉัน ถึงเวลาแล้ว เธอพูดเบา แต่เสียงดังก้องในห้อง วัตถุในมือฉันสั่นที หนักขึ้น เหมือนดูดแรงทั้งหมดจากแขน ลมหายใจฉันสั้น อกแน่น แต่สายตากลับไม่อาจละ ฉันรู้สึกได้ บางสิ่งกำลังตื่น ไม่ใช่ในวัตถุ แต่ในตัวฉันเอง ความทรงจำที่ไม่เคยมี ภาพที่ไม่เคยเห็น ผุดขึ้นในหัว เหมือนฝันซ้อนฝัน น้องสะใภ้ลูบท้องอีกครั้ง คราวนี้ชา อ่อนโยน แต่ดวงตาแข็งกร้าว เธอต้องเลี้ยงดูเขา เธอพูด ไม่ใช่ในฐานะแม่ หัวใจฉันเต้นแรง แรงจนเจ็บ มือเย็นชา แต่ฝ่ามือกลับแน่น ฉันเริ่มเข้าใจ บ้านหรูหลังนี้ ไม่ใช่รางวัล ไม่ใช่ของขวัญ มันคือกรง และวัตถุในมือฉัน คือกุญแจ และโซ่ ในเวลาเดียวกัน อากาศในห้องเริ่มอึดอัด เหมือนหายใจไม่พอ เสียงนาฬิกาดังถี่ เร็วกว่าปกติ ฉันเงยหน้ามองทุกคน ไม่มีใครสบตา เหมือนพวกเขารู้ และเลือกหลบ น้องสะใภ้ยืนตรงหน้า รอยยิ้มค่อยๆจาง เหลือเพียงแววตาจริงแท้ ที่ทำให้ฉันขนลุก จากนี้ไป เธอกล่าว เสียงหนักแน่น เธอจะได้ยินเขาก่อนใคร วัตถุในมือฉันหยุดสั่น แต่หัวใจฉันกลับเต้นแรงกว่าเดิม เพราะในความเงียบ ฉันเริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง แผ่ว ลึก และใกล้มาก เหมือนเสียงกระซิบ จากภายในตัวฉันเอง ฉันยืนตัวแข็ง มือยังคงกำวัตถุแน่น เสียงกระซิบแผ่วๆดังอยู่ในหัว แต่ไม่ได้เป็นคำพูด มันเป็นความรู้สึก เป็นเสียงเรียกบางอย่าง ที่ฉันไม่เคยรู้จัก น้องสะใภ้ยืนนิ่ง สายตาเธอยังคงจ้องมาที่มือฉัน เหมือนอ่านทุกความคิด ทุกความสงสัย ทุกความกลัว ความรู้สึกแปลกประหลาดวิ่งวนในร่าง เหมือนมีใครข้างในเรียกฉัน แรงดึงดูดจากวัตถุเย็นเพิ่มขึ้น ทำให้ฝ่ามือชา แต่กลับจับแน่นขึ้นอีก เธอได้ยินเขาแล้วใช่ไหม น้องสะใภ้ถาม เสียงของเธอเรียบแต่แฝงอำนาจ คำว่าเขาทำให้ฉันสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ฉันพยักหน้า แม้ยังไม่แน่ใจ แต่ความรู้สึกในหัวชัดเจน เหมือนมีใครพยายามสื่อสาร และฉันคือผู้ฟังคนเดียว รอบตัวเริ่มมืดลง ไฟระย้าแกว่งไหว เงาสะท้อนบนผนังบิดเบี้ยว ทุกสิ่งดูเหมือนค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ แต่ไม่มีใครเดิน เหมือนอากาศเองเคลื่อนไหว ครอบครัวสามีนั่งนิ่ง เหมือนกลัวการหายใจดัง ทุกคนเงียบสนิท แม้แต่แมวที่เคยเดินเล่นก็หายไป น้องสะใภ้ก้าวเข้ามาใกล้ ยิ้มบาง แต่สายตาแข็งกร้าว เขาจะบอกเธอทุกอย่าง น้ำเสียงเรียบง่าย แต่ฉันรู้สึกถึงพลัง ทันใดนั้น วัตถุในมือสั่นรุนแรง แสงสีเงินสว่างจ้า เหมือนมันปลดปล่อยพลัง ทำให้ฉันแทบล้ม เสียงกระซิบในหัวดังขึ้นชัดเจน ครั้งแรกที่ฉันเข้าใจคำพูด มันไม่ใช่เสียงใคร มันเป็นเสียงเขา เด็กในท้องของน้องสะใภ้ ฉันอยู่ที่นี่ เสียงนั้นแผ่วแต่แน่น ทำให้ร่างกายฉันเย็นวาบ แต่ขณะเดียวกันก็ร้อนลวกจากความตื่นตระหนก น้องสะใภ้ลูบท้องช้าๆ ดวงตาเธอส่องประกาย เหมือนมีใครมองจากภายใน และฉันคือผู้เชื่อม เธอจะต้องฟังเขา เธอพูด และปกป้องเขาให้ได้ ฉันพยายามหายใจลึก แต่หัวใจเต้นแรงเกินกว่าที่ร่างกายจะรับ มือที่กำวัตถุแน่นเริ่มรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไป เหมือนทั้งฉันและวัตถุถูกผูกติดกัน แสงสีเงินกระจายไปทั่วห้อง ฉันเห็นเงาตัวเองสะท้อนบนพื้นหิน แต่ร่างเงานั้นบิดเบี้ยว และมีมือเล็กๆปรากฏขึ้นในเงา เหมือนใครยื่นออกมาจากมิติอื่น เสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีก ครั้งนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม อย่ากลัวฉัน ฉันสะดุ้ง แต่หัวใจกลับอบอุ่นอย่างแปลกประหลาด น้องสะใภ้ถอนหายใจ เหมือนโล่งใจ แต่สายตาไม่ละจากฉัน ตั้งแต่นี้ไปเธอจะเข้าใจทุกอย่าง ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดัน ทั้งจากวัตถุ ทั้งจากเด็กในท้อง เหมือนโลกทั้งใบถูกบีบรวมไว้ที่ฝ่ามือฉัน อากาศหนาแน่นจนหายใจลำบาก แต่ฉันต้องรับรู้ทุกอย่าง เพราะตอนนี้ ชีวิตของฉัน และเด็กน้อยในท้อง พันผูกกันอย่างไม่มีทางแยก น้องสะใภ้ยกมือขึ้น เหมือนส่งสัญญาณ วัตถุในมือฉันสว่างขึ้นอีกครั้ง แรงสั่นสะเทือนรุนแรงกว่าเดิม เหมือนต้องการบอกฉันว่า เวลาแห่งการตัดสินใจมาถึงแล้ว ฉันรู้สึกถึงความรับผิดชอบ หนักอึ้งจนแทบสุด แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความตั้งใจ ฉันต้องฟังเขา ต้องปกป้องเขา และต้องทำให้ทุกอย่างถูกต้อง เสียงหัวใจของฉันสอดคล้องกับเสียงกระซิบ ทุกอย่างในห้องหยุดนิ่ง เหมือนเวลาหยุดชั่วคราว และฉันคือผู้ถือกุญแจสู่ชะตากรรมทั้งหมด แสงสีเงินจากวัตถุเริ่มค่อยๆแผ่ขยาย คลุมทั้งห้อง ทุกอย่างดูพร่าเลือน และฉันเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น รอยทางแห่งอดีต ร่องรอยของครอบครัว และความลับที่ถูกเก็บซ่อน ฉันรู้แล้ว ว่าวันนี้ ฉันจะไม่ใช่แค่คนดูแลบ้าน แต่จะเป็นผู้ปกป้องสิ่งลึกลับ ที่ซ่อนอยู่ภายในครอบครัวนี้ และเด็กน้อย เขาเรียกฉันด้วยเสียงที่แท้จริง เสียงนั้นอบอุ่น แต่ก็ทรงพลัง ทำให้ฉันต้องยืนหยัด และเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่งที่จะตามมา ฉันยืนกลางห้อง มือยังคงกำวัตถุเย็นแน่น แต่ครั้งนี้ความกลัวเริ่มจาง แทนที่ด้วยความสงบที่ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อน น้องสะใภ้ยืนตรงหน้า ยิ้มบางแต่สายตาอบอุ่นขึ้น ฉันเชื่อใจเธอแล้ว เธอกระซิบเบา เหมือนฝากทุกสิ่งไว้ในมือฉัน วัตถุในมือเริ่มปล่อยแสงอ่อนลง แรงสั่นสะเทือนค่อยๆหายไป เหมือนมันยอมให้ฉันเข้าใจ และรับหน้าที่นั้นอย่างเต็มใจ เด็กน้อยในท้องส่งเสียงกระซิบเบา แต่ครั้งนี้เป็นความสงบ เหมือนยืนยันความเชื่อใจ ฉันยิ้มออกมา แม้ใจยังเต้นแรง แต่ไม่ใช่ด้วยความกลัวอีกต่อไป ครอบครัวสามีถอนหายใจ รอยยิ้มและสายตาผ่อนคลาย บ้านหรูที่เคยเย็นเฉียบ กลับอบอุ่นขึ้นทันตา เสียงหัวเราะเบาๆเริ่มกลับคืน ฉันวางวัตถุลงบนโต๊ะ แต่ยังจับมันไว้ด้วยสายตา รู้สึกถึงความเชื่อมโยง ที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูด น้องสะใภ้ลูบท้องอีกครั้ง ตั้งแต่วันนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกัน เสียงของเธอนุ่มนวล ความกังวลและความลับถูกแทนที่ด้วยความเชื่อใจ ฉันถอนหายใจลึก หัวใจอบอุ่น แม้เรื่องราวทั้งหมดยังคงซ่อนความลึกลับ แต่ฉันรู้แล้วว่า ชีวิตของฉัน และชีวิตของเด็กน้อยในท้อง จะเดินไปด้วยกันอย่างมั่นคง บ้านหลังหรูไม่ใช่แค่บ้านอีกต่อไป มันคือที่ปลอดภัย เป็นบ้านของความรัก ของความเชื่อใจ และของความลับที่ได้รับการปกป้อง ฉันมองน้องสะใภ้มองท้องที่ค่อยๆขยาย และยิ้มออกมา รู้สึกถึงความผูกพันที่เกิดขึ้น เหมือนหัวใจทั้งสองฝั่งรวมกัน และในที่สุด ทุกสิ่งที่เคยทำให้ฉันหวาดกลัว กลายเป็นความสงบ ความมั่นคง และความสุขที่แผ่ซ่าน บ้านหลังนี้ เต็มไปด้วยชีวิต เต็มไปด้วยรัก และเต็มไปด้วยความหวัง ฉันก้าวไปนั่งข้างน้องสะใภ้มือวางบนมือเธอ และรู้สึกถึงความเชื่อมโยง ความลับและพลังทั้งหมด ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราพร้อมเผชิญทุกวันข้างหน้า ด้วยกัน แสงอ่อนจากวัตถุบนโต๊ะสะท้อนบนผนัง อบอุ่น นุ่มนวล และทุกคนในบ้าน ได้ยินเสียงหัวใจเดียวกัน ของครอบครัว ที่พร้อมจะเริ่มต้นบทใหม่อย่างสงบและมั่นคง